สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันเสาร์ที่ 15 เมษายน 2023 การแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีทีมไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ ก็เป็นชาลเก้04ครับที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไป 5 ประตูต่อ 2 ตารางคะแนนตอนนี้ครับอันดับ 1 ก็ยังคงเป็นบาเยิร์นมิวนิกโดยแข่งไป 27 นัดมี 58 คะแนน ตามมาด้วยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง 27 นัดมี 56 คะแนน อันดับ 3 ยูเนียนเบอร์ลินแข่ง 27 นัดมี 51 คะแนน อาร์เบไลป์ซิกอยู่อันดับที่ 4 แข่ง 27 นัดมี 48 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้าย อันดับที่ 16 ครับชาลเก้04 ที่เมื่อคืนเก็บเพิ่มได้อีก 3 คะแนน กระโดดขึ้นมาจากอันดับบ๊วยของตารางขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 โดยแข่งไป 28 นัดมี 24 คะแนน อันดับที่ 17 สตุตการ์ดแข่งไป 27 นัดมี 23 คะแนน และอันดับที่ 18 แฮร์ธ่าเบอร์ลินแข่งไป 28 นัดมี 22 คะแนน ต่อกันที่ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 2 คู่ เริ่มที่เคโมเนเซ่ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอมโปลีไป 1 ประตูต่อ 0 และอีกคู่ครับสเปเซียแพ้คาบ้านให้กับลาซิโอไป 0 ประตูต่อ 3 สรุปตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอันดับ 1 ก็ยังคงเป็นนาโปลีครับโดยแข่งไป 29 นัดมี 74 คะแนน ลาซิโอเมื่อคืนเก็บเพิ่มได้ 3 คะแนนยังอยู่อันดับที่ 2 โดยแข่งไป 30 นัดมี 61 คะแนน อันดับ 3 โรม่าแข่งไป 29 นัดมี 53 คะแนน เอซีมิลานอยู่อันดับที่ 4 แข่งไป 29 นัดมี 52 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับ อันดับที่ 14 เอมโปลีแข่งไป 30 นัดมี 32 คะแนน สเปเซียอยู่อันดับที่ 17 ครับ แข่งไป 30 นัดมี 26 คะแนน ส่วนในโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 18 เฮลัสเวโรนาแข่งไป 29 นัดมี 22 คะแนน อันดับที่ 19 เครโมเนเซ่แข่งไป 30 นัดมี 19 คะแนน และอันดับที่ 20 ซามโดเรียแข่งไป 29 นัดมี 15 คะแนน มาต่อกันเลยครับที่ฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 1 คู่ ก็เป็นราโยบายากาโนเปิดบ้านเฉือนเอาชนะโอซาซูน่าไป 2 ประตูต่อ 1 สรุปตารางคะแนนตอนนี้ครับ อันดับ 1 ก็ยังคงเป็นบาร์เซโลนาโดยแข่งไป 28 นัดมี 72 คะแนน ตามมาห่างๆที่เรอัลมาดริดครับแข่งไป 28 นัดมี 59 คะแนนแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่ 3 แข่งไป 28 นัดมี 57 คะแนน เรอัลโซซิดาดอยู่อันดับที่ 4 ครับแข่งไป 28 นัดมี 51 คะแนน ส่วนราโยบายากาโนครับอยู่อันดับที่ 8 แข่งไป 29 นัดมี 40 คะแนน อันดับ 9 โอซาซูน่าแข่งไป 29 นัดมี 38 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางเราไปดูโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 18 วาเลนเซีย แข่งไป 28 นัดมี 27 คะแนน อันดับที่ 19 เอสปันยอลแข่งไป 28 นัดมี 27 คะแนน และอันดับที่ 20 เอลเช่แข่งไป 28 นัดมี 13 คะแนน ข้ามมาดูฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสกันบ้างครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป 1 คู่ ตูลูสแพ้คาบ้านให้กับโอลิมปิกลียงไป 1-2 ตารางคะแนนลีกเอิงในเวลานี้ครับ อันดับ 1 ก็ยังคงเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่งไป 30 นัดมี 69 คะแนน ลองส์อยู่อันดับที่ 2 แข่งไป 30 นัดมี 63 คะแนน โอลิมปิกมาร์เซยแข่งไป 30 นัดมี 61 คะแนน อันดับ 4 โมนาโกแข่งไป 30 นัดมี 58 คะแนน ส่วนโอลิมปิกลียงนั้นอยู่อันดับที่ 6 ครับ แข่งไป 31 นัดมี 50 คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับ อันดับที่ 12 ตูลูสแข่งไป 31 นัดมี 38 คะแนน ส่วนโซนตกชั้น 4 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 17 สตาร์บูแข่งไป 30 นัดมี 26 คะแนน อันดับที่ 18 ทรัวแข่งไป 30 นัดมี 21 คะแนน อันดับที่ 19 อาซักซิโอแข่งไป 30 นัดมี 21 คะแนน และอันดับที่ 20 อองเช่แข่งไป 30 นัดมี 14 คะแนน และค่ำคืนนี้เรามาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกัน 1 คู่ ก็เป็นมิดเดิลสโบรครับที่เปิดบ้านถล่มเอาชนะนอริชซิตี้ไป 5-1 สรุปตารางเดอะแชมเปี้ยนชิพณเวลานี้ครับ อันดับ 1 ครับเบอร์ลี่แข่งไป 40 นัดมี 90 คะแนน อันดับ 2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไป 40 นัดมี 76 คะแนน มิดเดิลสโบรกระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 แข่งไป 42 นัดมี 71 คะแนน อันดับ 4 ลูตันทาวน์แข่งไป 41 นัดมี 71 คะแนน ส่วนนอริชซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 8 แข่งไป 42 นัดมี 61 คะแนน ด้านโซนตกชั้น 3 อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ 22 เรดดิ้งแข่งไป 41 นัดมี 41 คะแนน อันดับที่ 23 แบล็กพูลแข่งไป 41 นัดมี 35 คะแนน และอันดับที่ 24 ครับวีแกนแอตแลนติกแข่งไป 41 นัดมี 34 คะแนน และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจค่ำคืนที่ผ่านมาครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ